มีนกดูวาวนกกาว,วาวอยู่สองตัวมันร้องดีเลยนมันเะลึกตัวนะ่ะนกแต่ละอย่างแต่ละอย่างเขาก็มีภา,ภาษามีเสียงแต่ละอย่างแต่ละอย่างต่างกันไปแต่ภาษาเสียงของนกแต่ละอย่างเขารู้เรื่องเขารู้ภาษากัน ภาษาสัตว์อื่นๆทั้งหมดการรู้ภาษาของสัตว์อื่นทั้งหมดจะรู้เรื่องเท่ามนุษย์ไม่ได้มนุษย์รู้เรื่องรู้ภาษามีภาษาสื่อสารได้ดีกว่าสัตว์อื่นๆพระพทุทธเจ้าท่านจึงยกย่องสัตว์มนุษย์เป็นสัตว์เลิศา และพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่จะได้ตัสรูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะนอยจะต้องอาศัยร่างกายที่สมมุติกันเรียกว่ามนุษย์นี้จึงสามารถที่จะยังสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมมาสัมโพธิญาให้เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นได้สัตว์อื่นๆแม้แต่เทพเทวดาอินพร ก็ไม่สามารถที่จะยังความเป็นพระพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นในโลกหรือพระพุทธเจ้าจึงทรงรัสว่าสัตว์ทุกอย่างในโลกที่เกิดตายเกิดแก่เจ็บตายสัตว์มนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่เลิศที่สุดบรรดาเราเราได้ของเลิศที่พระพุทธเจ้าท่านทรงรับรองให้พากันรักษา สมบัติที่เลิศที่พระพุทธเจ้าท่านทรงรับรองนี้ไว้ให้ดีมีกายรักษาไว้ให้ดีมีวาจามีคำพูดรักษาไว้ให้ดีมีจิตใจความนึกคิดรักษาไว้ให้ดีให้การกระทำทางกายการกระทำทางวาจาการกระทำทางใจอยู่ในขอเขตของความชอบธรรมเป็นธรรมยุติธรรม ความชอบธรรมเป็นธรรมยุติธรรมนี่ลักเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลหรือเรียกว่ารักษากายของเราไว้ไว้ดีรักษาวายาของเราไว้ดีแล้วรักษาจิตใจของเราไว้ดีแล้วและให้พากันพยายามรักษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปความดี จะมีขึ้นจะเกิดขึ้นอาศัยการกระทำอาศัยความพยายามถ้า,ากว่าไม่มีการกระทําไม่มีความพยายามความดีจะเกิดจะมีขึ้นไม่ได้ตรงกันข้ามกกวามไม่ดีความชั่วไม่ต้องไม่ต้องรักษาไม่ต้องพยายามเหมือนกับบ้านเรือนที่สุกปกไม่ต้อง้<บ>เรือนที่สุกปกไม่ต้องไปพยายามให้มันสุกปก ที่อยู่ที่อาศัยไม่ต้องไปไพยายามให้มันดุงรังนี่ด้านวัดด้านบ้านห้องน้ำห้องส้วมไม่จำเป็นต้องการให้มันดุงรังสุขปกถ้าหากว่าไม่รักษาแล้วมันสุขปกเองความชั่วหรือว่าบาปอกุศลก็เหมือนกันไม่ต้องไปพยายามให้มันเกิดปล่อยไปแล้วมันเกิดเองมันเป็นเอง ส่วนความดีต้องมีความพยายามนี่ความดีจึงเกิดจึงเป็นจึงมีขึ้นเป็นสมบัติของเราและความดีนี่เป็นสมบัติที่จะสร้างสรรเราให้สูงท่งขึ้นความชั่วก็เป็นสมบัติของเราเหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าท่านว่าสมบัติชั่วสมบัติชั่วมีแต่ที่จะสร้างคนทําคนให้มีสมบัติชั่วนั้นเป็นคนชั่วขึ้นมาทั้งคนเป็นชั่วคนชั่วขึ้นมาเพราะการไม่รักษากายวาจาใจไว้ดีปล่อยกายปล่อยวาจาปล่อยใจ ในที่สุดปล่อยมันก็กลายเป็นเต็มไปด้วยความชั่วเหมือนกับบานช่องปล่อยไม่รักษามันก็เต็มไปได้วยของสปกปรกโรครุงรลัง,ลงเราได้ของประเสริฐเราได้สมบัติได้ของเลิศม,มาด้วยกันทุกคนแล้วให้พากันตั้งใจรักษาสมบัติที ประเสริฐสมบัติที่เลิศมีให้คงไห้ถ้าหากว่าเราไม่รักษาสมบัติที่ดีที่เลิศอาจจะมีแต่ที่จะเสียไปเพราะร่างกายที่เป็นร่างกายที่เป็นที่อยู่ที่อาศัยของจิตใจในโลกมีอยู่มากถ้าหากว่าเรารักษาร่างกายความเป็นมนุษย์ของเราไว้ไม่ได้ ร่างกายอื่นๆก็มีดินร่างกายสัตว์อื่นๆก็มีดินมีน้ำมีลมมีไฟในเมื่อเราไม่สามารถที่จะรักษาร่างกายที่เป็นมนุษย์เราก็จะต้องได้สมบัติคือร่างกายที่สมมุติว่าเป็นสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่มนุษย์เพราะจิตใจของเราเหมาะสมอยู่ในสภาพร่างกายนั้นๆร่างกายของเรารัก ในเมื่อเรารักษาจิตใจไว้ให้ดีร่างกายที่เป็นมนุษย์มนุษย์นี่ก็มีความเหมาะสมในเหมาะสมกับจิตใจของเราที่มีกาที่มีคุณมีคุณธรรมที่มีศีลมีธรรมที่มีบุญมีกุศลให้พากันร,รักษาจิตใจของเราเนี่ยให้สมบูรณ์ด้วยความดีสมบูรณ์ด้วยบุญด้วยกุศล ถึงว่า <c oughs> การเกิดการแก่การตายของเราจะมีไปอีกยาวอีกนานในเมื่อเราสมบูรณ์้วยบุญด้วยกุศลเกิดที่ไหนก็มีแต่สมบูรณ์โดยสมบัติที่ดีนี่ไปเกิดที่ไหนก็สมัยสมบูรณ์โดยสมบัติที่ดีกายสมบัติก็เป็นกายที่สมบูรณ์ปราศจากโรคภัยใครเก็บนี่ รูปสมบัติก็เป็นรูปที่ว่าสะอาดมีสามีมีภรรยาก็มีสามีภรรยาที่ดียิ่งว่าในเมื่อเรามีความดีมีบุญมีกุศลแล้วเรามีโอกาสที่จะเจอมีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความดี ถ้าหากว่าเรามีความมีดีเรามีโอกาสที่จะเจอจะสัมผัสสิ่งที่เราไม่ปรารถนาทั้งทั้งที่เรามีปรารถนาแต่เราก็จะเจอสิ่งที่สิ่งนั้นๆเพราะความเหมาะสมภายในจิตในใจของเราเหมาะสมในสภาพที่ไม่ดีนัน <c oughs> เรื่องเหล่านี้เราต้องคิด ในเมื่อเราคิดแล้วก็เป็นธรรมที่จะเตือนจิตเตือนใจของเราให้ขยันขันแข็งไม่ประมาทอะไรเป็นความดีอะไรเป็นดุลเป็นกุศลอะไรเป็นการกระทําที่จะเป็นไปเพื่อการสร้างสรรเราให้สูงส่งกานหน้าเราจะต้องรีบทําเราะลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันจะหยุดเมื่อไรไม่มีเครื่องหมายมันจะหยุดเมื่อไรมันไม่ได้บอกลงหน้า พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้ประมาทให้ทําให้ยิ่งทําให้ยิ่งในขณะที่ลมหายใจเขายังเข้าและยังออกอยู่แต่หากว่าเขาหมดเขาหยุดเขาไม่ไม่ไมเขา้าเขาไม่ออกเราจะทําความดีต้องการที่จะสร้างความดีก็ไม่มีโอกาสที่จะทําไม่มีโอกาสที่จะสร้างได้เพราะหมดสภาพ ดินก็เป็นดินน้ำก็เป็นน้ำลมก็เป็นลมไฟก็เป็นไฟหมดสภาพแล้วไม่สามารถที่จะเอาดินเอานา้ำเอาลมเอาไฟอันนี้มาทําให้เป็นประโยชน์ขึ้นได้ถ้าหากว่าดินน้ำลมไฟยังมีสภาพยังมีความสมบูรณ์ยังมีความสมดุลนี่ยังเป็นปกติ ก็าสามารถที่จะทําสิ่งที่เราต้องการได้หัวพระพุทธเจ้าท่านสอนมาให้ประมาณการทำความดีให้ทําเหมือนกับไฟไหม้ผมบนศีรษะพระพุทธเจ้าท่านเปรียบอะไรเปรียบหน้าคิดเปรียบหน้าคิดเปรียบหน้าฟัง การทําความดีให้รีบทาเหมือนกับไฟไหม้ผลไม้ไม่ผมที่ศีรษะให้รีบดับโดยเร็วพันไฟไหม้ผมบนศีรษะเรารีบดับคันนะคขนาดเอขนาดไหนเราก็ต้องทําคุณงามความดีบนกุศลเหมือนกับไฟไหม้ผมบนศีรษะเรานี่และพยายามทําให้ติดต่อติด ถ้าหากว่าเราทำทำทิ้งทิ้งกวางวากว้างทำเลอะเลิกละไปต้นไม้ถ้าหากว่าเราจะปลูกปลูกแล้วก็ไม่ดูแลรักษาปลูกทิ้งปลูกว่าบางทีมันก็ตายไปจึงว่าธรรมะคําสอนของพระพุทธเจ้าจึงสอนทั้งการทำให้เกิดและสอนให้รักษาสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นนั้นให้ทรงไหวไม่เสียหายไป และมีการพยายามทําให้ยิ่งขึ้นไปในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นให้งอกงามยิ่งขึ้นไปเพราะทุกคนก็ทุกคนก็ตะเกียกตะกายต้องการให้ใดต้องการให้ถึงจุดที่ตั้งเอาไว้จะ่จะถึงเพนไหมเพียงไรขึนอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่ก,ก,สามมากักสิสติปัญญา คำว่าสามารถไม่ใช่ว่าทำงานเก่งคนทำงานเก่งแต่ไม่มีความสามารถก็มีคำว่ามีความสามารถนี่สามารถรอกได้ทำงานเก่งก็ทำงานเก่งแล้วก็มีความสามารถในการที่จะให้เจ้านายยอมรับอันนี้ ก็มีความสำคัญไม่แพ้ทำงานเก่งเหมือนกันและความสามารถที่มีความสำคัญก็คำว่าคุณธรรมคุณธรรมนี่ขาดไม่ได้จะทำงานเก่งเจ้านายอาเมตตาแต่ขาดคุณธรรมก็ไปไม่ไหว ต้องมีไความต้องมีความสามารถในการทำการทำงานมีความสามารถในการที่ให้เจ้านายและลูกน้องยอมรับและมีความสามารถในการที่จะเอาชนะเจ้าของชนะใจเราเองชนะใจของเราที่จะคิดไปในทางที่จะดึงที่จะทวงเราไปในทางที่ต่ํา เราต้องเอาชนะเราให้ได้เราต้องเอาชนะใจของเราที่คิดที่จะดึงที่จะฉุดที่จะลากที่จะกดลงไปในทางต่ำนั้นเราต้องเอาชนะใจใช่ไม่ชนิดนี้ให้ได้ถ้าหากว่าเราเอาใจเอาชนะใจของเราที่จะฉุดจะดึงจะกดเราไม่ได้เรานี่ละจะเป็นผู้ที่กดเราเอง เราอันนี้ะนจะเป็นผู้ที่เหยียบย่ำเราเองไม่มีใครเหยียบย่ำกดเราดอกเจ้านายจะเมตตาเราสักคันคายแค่ไหนเพียงไรก็ช่างแต่เราไม่เมตตาเราในที่สุดก็ไปไม่ไหวจึงว่าความเจริญก้าวหน้านี่ก็ขึ้นอยู่กับความสาม,มารถหลายๆด้านความสาม,มารถในการทำการทำงาน ส่วนมากความสามารถในการทําง,งานทำการนีนทางการทําง,งาน,นี่มีความสามารถโดยการทุกคนแต่ความสามารถในการที่จะให้เจ้านายยอมรับนี่อันนี้บางทีมีความสามารถไม่เต็ไมไม่ยิ่งยงกว่ากัน,นไปเขาว่าความอ่อนน้อมนี่เขาว่าความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้เป็น,นเสน่ห์ของคนที่มีความอ่อนน้อมอย่างยิ่งคำว่าอ่อนน้อมนี้แม้แต่เดินก็แสดงความอ่อนน้อมแม้แต่จะนั่งก็แสดงความอ่อนน้อมพูดจาปราศัยมีความอ่อนน้อมไปเสียทั้งหมดมือไม้ของเรานี่สิบนิ้วไ,วไวหวไหวไหวตลอดวันนิ้วมันก็ไม่สึกไม่หลอ ในไหวไสตลอดวันนิ้วของเราก็ไม่ไม่เคยไม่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 หมดไปแม้แต่เนในนิ้วเดียวอันนี้ก็มีความสำคัญมากถึงว่าความอ่อนน้อมนี่เป็นเครื่องประดับคนให้มีงความงามทุกระดับมีความงามทุกเพศทุกวัยความแข็งกระด้าง นี่เป็นการที่เรียกว่าทำลายความง,งามให้ลดน้อยใครต้องการความง,งามต้องการให้มีสเสน่ห์มหานิยมต้องทำเราให้มีความอ่อนน้อมนอกน้อมทนทนอยู่เสมอการอ่อนน้อมนอกน้อมทนทนแก่ผู้อื่นนั่นละเป็นการที่เรียกว่าให้คนอื่นนอกน้อมต่อเรา เราแข็งกะดั่งก้าเขาเราแข็งกะดั่งก้าเขาเราจะให้เขานอบน้อมกับเรามันเป็นไปหรือย่จยงว่าขึ้นอยู่กับความสามารถใครจะไปได้แค่ไหนเพียงไรสติปัญญามันสมองถึงจะสำเร็จมาจากสถาบันเดียวกันก็ช่างนี่เวลาทำง,งานนี่มันสมองก็ยิ่งยนต์กว่ากันใน ความสามารถในการทํางานที่เรียกว่านอกเหนือจากวิชาการที่เรียนมามันมีอันนี้อันนี้ก็มีความสามารถมากๆคนมีความสามารถมีมันสมองดีนี่อันนี้สามารถที่จะสร้างเจ้าของให้ก้าวหน้าไปเ้็กลคนมีมันสมองไม่ดีมีแต่วิชาความรู้มีแต่ที่เรียนมา ก็จะเอาแต่วิชาความรู้ที่เรียนประมาณนั่นล่ะเอาไปปฏิบัติหน้าที่การงานบางทีวิชาความรู้มันไม่ถูกกับสถานที่ที่เราไปทําการทําง,งานนั่นทําง,งานก็ผลของงานก็ไม่ใครจะปรากฏเท่าที่เท่าทควรสรุปแล้วจะก้าวไปแค่ไหนเพียงไรก็ช่างให้ตั้งใจทําง,งานเป็นสติกําลังความสามารถของเราทุกคน ก็เป็นการสร้างเราให้มีความก้าหาและก็เป็นการสร้างชื่อสร้างเสียงของเราทั้งนั้นและก็เป็นการสร้างสรรประเทศชาติบ้านเมืองในที่จะอยู่ในการในในเรื่องทางโลกก็เหมือนกันในทางธรรมก็เหมือนกันใครจะมีความรู้ความสามารถแค่ไหนเพียงไรก็ช่างให้ตั้งใจทำเป็นสติกำลังความสามารถ นี่เรามีความสามารถแค่ไหนเพียงไรก็ทําตามความสามารถที่เรามีอยู่นั่นในทางชอบธรรมนี่ทําให้ถูกต้องต่ไหนอชอบธรรมเป็นสติกําลังความสามารถของเราโอกาสที่จะถอยหลังไม่มีมีแต่ที่จะเดินไปหน้าถึงจะเดินไปช้าก็ยังดีกว่าไม่เดินหรือยังดีกว่าถอยหลัง การกระทำที่ไม่ชอบทำเป็นการกระทำและถยอยหลังการกระทำที่ถูกต้องถึงจะมีความสามารถน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปการปฏิบัติจ,จิตใจของเราให้เข้าถึงความสงบหรือเข้าถึงคุณธรรมนี่ก็เหมือนกัน ให้มีความพยายามให้เต็มที่เต็มสติกำลังความสามารถเต็มสติกำลังความสามารถแต่บางทีการไอการเดินทางไปนั้นบางทีก็ละชัยบางคนก็ไปเร็วบางคนก็ไปช้าเพราะความสามารถของแต่ละคนไม่เสมอกันเหมือนกับเครื่องยนต์รถหรือว่าเครื่องบินอะไรก็ช่าง <Okay. S 1> เรือยนต์อย่างนี้เล่งไปเต็มปีจกัก เริ่มในเร่งแต่เต็มที่แต่ความเร็วก็ไม่เสมอกันผลของการปฏิบัติธรรมของเตระและเราเราเตระเราเตระท,ท่านก็เหมือนกันนี่จะให้มันสม่ำเสมอกันไม่ได้เพราะความสามารถที่มีอยู่ในเรานี้ยิ่งย่อนกว่ากันถูกอยู่นี่มีกองดินเหมือนกันมีกองน้ำเหมือนกัน มีกองลมเหมือนกันมีกองไฟเหมือนกันนี่มีกองธรรมะคือธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่เสมอกันหมดแต่จิตใจนั้นนี่มีแม่มีคุณธรรมยิ่งย่อนกว่ากันคำว่า,าคุณธรรมนั้นหมายถึงบารมีที่สะสมบารมีที่สั่งสมมายิ่งย่อนกว่ากัน พระพุทธเจ้าท่านก็อทรงจัดไว้ผู้ที่มีบารมีสะสมไว้เก,กก้ามผู้ไดยินได้ฟังนี่พระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงขณะเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะได้สำเร็จมรคผลเปรียบเหมือนกับดอกบัวที่พ้นน้ำแล้วนี่แสงอาทิตย์ไอ้ไอ้โผล่ขึ้นมาดอกบัวนั้นก็บานทันที น um ี่อ um ุเบปมาวันดอกบัวสีเหล่านี่ถึงจะตั involved, <t> ้งอกตั้งใจมีศรัทธาเสมอกันแต่ก็แต่ผลของการปฏิบัตินี่จะให้ให้ได้ผลเสมอเสมอการไม่ได้นี่แต่ถึงจะไม่เสมอกันท่านผู้มีความภาคความเพียรก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ เป้าหมายคือยังไงเป้าหมายอยู่เป้าหมายอยู่ที่ไหนเป้าหมายก็คือความบริสุทธิ์ของใจนี่เป้าหมายก็คือความบริสุทธิ์ของใจธรรม,มคําสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดมีเป้าหมายอยู่ที่ความบริสุทธิ์ของใจนี่พระพุทธเจ้าได้สําเร็จมาผลก็คือได้สําเร็จได้ตัดรู้ได้รู้เห็นใจที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านั่นเองเรียกเป้าหมาย นี่ภาษาวกของพระพุทธเจ้าสําเร็จเป็นสําหรัจสําเร็จสมบูรณ์เป็นภะสาวกก็คือเจอเห็นใจที่บริสุทธิ์ของพระสาวกนั่นเองบรรดาเราเราก็เหมือนกันมีปููเป้าหมายถึงบรรลุถึงเป้าหมายก็คือบรรลุถึงความบริสุทธิ์ของใจใบ,บริสุทธิ์ของใจที่เราที่ใจของเรามีอยู่นี้ไม่ใช่บรรลุรรา,าที่อื่น ไม่ได้สําเร็จมรผลที่อื่นไม่ใช่ไปสวรรค์ไปนิพพานที่อื่นนี่ไปสวรรค์ก็คือหมายถึงใจของเราเนน้ำเป็นมีความสุขสมบูรณ์ปีติเบิกบานนี่มีบาสันนิพพานก็ใจของเราในน้ำเป็นนิพพานขึ้นมานี่มีแต่ไอความสะอาดโดยสุดของใจสิ่งที่ไม่สะอาดสิ่งที่ไม่บริสุทธ หมายถึงว่าเกตันทันหาอาสวะทั้งหลายมันดับไปพระนิพพานแปลว่าความดับอะไรดับเล่ากิเลสทุกอย่างเกตยังยาเกอย่างกลางเกตยังละเอียดดับขาดจากจิตจากใจใจดวงนั้นนี่เป็นพระนิพพานขึ้นมานี่บรรดาเราเราทั้งหลายมีเป้าหมายถึงจุดนี้ เป้าหมายถึงจุดนี้ไม่ใช่จุดโน้นไม่ใช่เมืองพระนิพานอยู่โน้นไม่คอดคว้าป่าหิมาพานไม่ใช่เป็นอย่างนั้นไม่เม,ม,มืองพระนิพานอยู่ในความบริสุทธิ์ของใจใจของเราเดี๋ยวนี้ไม่บริสุทธิ์ในเมื่อใจก็อยู่ในเราใจของเราไม่ที่ไม่บริสุทธิ์อยู่ในเราใจที่บริสุทธิ์ก็ใจตรงนี้ก็อยู่ในเราเหมือนกัน จึงว่าพระนิพพานไม่ใช่อยู่ไกลไม่ใช่อยู่ที่อื่นในเมื่อมีการชำระในเมื่อมีการขัดเกล่ในเมื่อมีการซักการฟอกความไม่สะอาดคือกิเลสปัญหาอาสวะทั้งหลายเป็นไอ้ของที่ไม่สะอาดหมดจดหมดสิ้นไปในขณะใดใจของเราก็ถึงพระนิพพานเมื่อนั้นนี่เราทั้งหลายต้องการจุดนี้ แต่การที่จะเดินทางไปถึงจุดนี้นี่ต้องอาศัยว่าสนาบบรามีบารามีที่พระพุทธเจา้าอดิตเบรมีที่บำเพ็ญมาแล้วในชาติบางก่อพระพุทธเจา้าท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าให้มุ่งเฉพาะหรือว่าเห็นความสําคัญเฉพาะกรมกร,กร,กร,รมการกระทําปัจจุบันด้วคข้อปฏิบัติในปัจจุบันเท่านี้ ข้อปฏิบัติที่เป็นอันดีก็มีความสาคัญอย่างพระพุทธเจ้าจะสําเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยพระบรารมีสะสมสังสมมามากถึงเสียสงเสียสงไขแสนมหากราบบารมีที่บํบาเพ็ญบารมีที่สร้างรวมอยู่ในใจรวมอยู่ในใจดวงเดียวในมาเต็มเลี่ยมสมบูรณิบ,บณูพอที่จะยังสมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นที่ใจ ก็สิเกิดขึ้นที่ใจนี่ได้นี่บันดาพระสาวกของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันที่เกิดท่านได้ยินได้ฟังและได้สำเร็จมรรคผลทันยุคทันสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่นี่ก็ล้วนเลื่อนแล่แสนได้สร้างบาร,รมีมาสร้างบาร,รมีเรื่องกับพระพุทธเจ้าก็มีมากนี่นี่ใช่จริงว่าบาร,รมีเป็นของไม่มีความสําคัญมาก เราเราทำกันเดี๋ยวนี้นี่ถึงปฏิบัติธรรมนี่เพื่อสาบรรลุเป้าหมายคือความบริสุทธิ์ของใจถ้าหากว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายจุดหมายปลายทางการกระทําของเราก็เป็นบารามีมีการเกิดการตายของเราในเมื่อยังไม่ลุกเป้าหมายยังจะต้องเกิดต้องตายต้องเกิดองต้องตายต่อไป การเกิดการตายของเราในเมื่อเรามีบาร,รมีทรรมการเกิดการตายของเรานี้เราจะเราจะได้รับความสะดวกสบายตลอดนี่ถ้าหากว่าบาร,รมีธรรมของเราไม่มีอันนี้แม่เป็นไปได้ย,รรยากมากในการที่จะเกิดตายเกิดตายในการข้างหน้าต่อไปพระพุทธญาท่านจึงทรงสอนให้พากันทาความดีให้หาักมาก ความชั่วอย่าพากันทําเสียเลยเพราะความชั่วทําแล้วเดือดร้อนภายหลังเดือดร้อนในชาตินี้เดือดร้อนในขณะธรรมนี่เดือดร้อนในชาตินี้ตายไปแล้วไม่ใช่จะหมดความเดือดร้อนพอะว่ามพอความชั่วทําแล้วใจเป็นผู้ที่รับผลของความชั่วการกระทําความชั่วนใจมันไม่ได้ตายเป็นตายเฉพาะร่างกายเท่านั้นใจไปเกิดที่ไหนใจไปเกิดที่ไหนใจโดงนั่น เป็นใจที่มีความชั่วศัก์มีความซื่อชั่วอ,อยู่ในดวงจิตอยู่ในจิตในใจนั้นใจดวงนั้นก็มีแต่ที่จะรับความเดือดร้อนใจที่มีบุญมีกุศลใจที่มีความดีจะเกิดจะตายจะเกิดจะตาย,ก,ตายก็มีแต่ที่จะรับความสุขในการที่เกิดแก่จิตตายต่อไปทางหน้าตามภาษาโลกนี่จึงว่าใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปเถอะ ก็อยู่ตรงไหนก็มีธรรมนี่มีธรรมที่จะศึกษามีธรรมที่จะคิดค้นพิจารณานี่นี่นพระพุทธเจ้าอยู่ถึงเมืองอินเดียนี่อะเขาว่าใน่ายทอดมนหลักการวิธีการนี่หมายถึงข้อปฏิบัติก็หมายถึงให้เพื่อให้รู้เพื่อให้เข้าใจให้แจ่มแจ้ง,งในธรรมะธรรมะก็คือกายธรรมะก็คือใจ อยู่ตรงไหนจะเป็นเชื้อชาติใดๆเชื่อแขกเชื่อพลังเชื่อเจ็ดเชื่อจีนเขมรแกยวนมีธรรมะด้วยกันทั้งนั้นธรรมะก็คือก,กายธรรมะก็คือใจเรามีกายด้วยกันทุกคนเรามีใจด้วยกันทุกคน